ค่ะมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนสายๆจักหน่อยเนาะค่ะ รวยบ่เลิกได้พา เอฟ ซี ทุกทุกท่านเข้ามา บ้านพอเรื่องคือเก่าค่ะ หน้าพอเรื่องเนาะค่ะ ก็มาตามแนวทาง แล้วก็มาขอแนวทางต่างประเทศนำไหมค่ะ เพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นให้มาตรงๆเลยค่ะสี่เก้าเนาะ ของต่างประเทศค่ะ ส้มตำลาวเนาะค่ะ เอามื้อนี้สิเป็นจังใดกะ ตามรวยบ่เลิกมาเนาะค่ะ อยู่บ่น้ออยู่ไสน้อพอเรื่อง
ท่วมเลย
อ้าวอยู่พอดีค่ะ
แต่
ตามแอดมาค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
อืมหวัด
ะพ่อ
ะ
ดี
เรือง อืม
เอามื้อนี้กะเป็นอีกมื้อหนึงเนาะลุงเรื่องเนาะ
ค่ะ
แม่น
เออ ขาดบ่ได้เฮาต้องพ้อกันซุมื้อ ค่ะ <laughs> เป็นใดค่ะมื้อนี้เป็นใดไป ไปหน้ามาหลังจังใด
ก็ยังว่าจะคือความฝันนี่
โอ้ฝันอีกแล้วบ่ค่ะ
ฝัน ฝันว่าพาปูเฮานี่ล่ะไปทั้งบ้านแดงที่บุญรักคุณละ
อ๋อ อ๋อ
ไปแล้วกลับขึ้นมาเพิ่นน้ำท่วมทางมา ขี่พามา ที่เขามาหน้าอั่น ที่เขาพุ่มก็พวกเฮานี่น้ำบ่มีบัดไปเห็นแต่คนคั่วป่าเต็มอยู่ เต็มอยู่ละนี่รอโฮมตาลรอโคน
ค่ะ
อื
เออเพิ่นมาคั่วป่าอยู่
ม
ปูได้ว่าจังซี่นะมันเห็นน้ำไหลน้ำทาง เห็นรถสะอาดปูได้ว่าจังซี่นะแม่มันสะอาดจังซี่นะแม่ว่าซั่น
อ๋อ
จังว่าตื่นขึ้นเฝ้าล้างรถก่อน
อ๋อ อ๋
อ๋อ
เออเฝ้า
อ
มาล้างรถล้างนั่นบ่เฮ็ดหยังเฮ็ดให้มันสะอาดคือเพิ่นว่า
อ๋อ เพิ่น
เพิ่น
พาไปธุระหรือไปจั่งใดค่ะไป
จักพาไปหยังจากคนใดคือกันแต่ไปพุ่นอ่า
เที่ยวหมดคืนติ ขี่รถเที่ยวบ่
บาดบาดมาเพิ่นน้ำท่วมทาง
อ๋อค่ะ
อ๋อ
น้ำท่วมถนนมาหมดแต่ขี่พาไปเลย เพิ่นว่าไปเลยเพิ่นขี่พาโจ๊กไป
ท่วมมาแต่ทางพิบูลรักษ์พู้นบ่ค่ะ
เออขวมมาแต่พุ่น
แล้วมาฮอดไส
บัดนี้เก่ามาหน้า
อืม
นี่มัน น้ำบ่มีถ้าพึกตูสิเขามัน
อืม
ปู่เลยว่าจังซี่นะแม่รถให้มันสะอาดจังซี่แม่พาน้ำมาซั่น เอ๊ะเกิดเลยฝันปั๊บโนด
ขี่รถผ่าน้ำ
แสดงว่าเลข เรียกรถว่าหันมันออกหาศูนย์หก
ค่ะ
เก้า
เก้า
ห้าศูนย์กับหกเก้า
รถคันนี้มันให้โชคอยู่มาตลอดหกเก้าปีนี้ออกหลายเที่ยแล้วฟังเบิ่งอยู่
ค่ะ
ก็ถือน้ำผู้เที่ยนน่ะ
ค่ะ
บัดนี้อัน <coughs> รถคันนี้น่ะเรียกมันเอียงหนึ่งหนึ่งหยังหัน
หนึ่ง
หนึ่ง
ห้าศูนย์หกเก้าหนึ่งอุดรค่ะ
บ่แม่น หนึ่งทั้งเทิงหนึ่งหนึ่งก็
เขาเขียน ค่ะอ๋อหนึ่งกน
เออหนึ่งก่อนอ
ห้าศูนย์หกเก้า
เออเขียนไว้
ค่ะ
บัดทางเทียเพิ่นสีมาให้เรียกตัวนี้อาจเพิ่นสีเพราะว่ารถตัวนี้นะ
หนึ่ง ค่ะ
มันเคยออก ห้าศูนย์หก
อ๋อ
มันเคยออกเต็มๆเลย
อ๋อ ค่ะ
ถ้ามันออกถืองวดนี้แล้วว่าที่ล่างไว้เสียวขั้นไม้มาขี่ก่อนเพราะว่าบ่อยากให้ขี่ลุยตุ่มเพิ่นบ่อยากให้
อ๋อ
อ๋อ
ลุยตุ่มซ่อมมึง
ค่ะ
อืมบ่ให้ลุยตุ่มลุยโคน
เก็บเลยคันนี้นะ ถ้าแบบว่าถูกออกมา
เออ
ตรง ๆ นี้ เก็บรถคันนี้ไปเลย <chuckles>
เออ เพิ่นบ่อยากให้ลุยตุ่มลุยโคน
ค่ะ
รถ
อ๋อ
จังว่านั่นน่ะ
ก็เลย
จังว่าเฝ้าล่างไว้ให้มันสะอาดให้เพิ่นมึง
โอ้ล้างไว้ ตามปู่ว่า
ตามผู้ว่า
บัดนี้น้ำน่ะ น้ำที่ ที่ว่าท่วมน่ะ น้ำเป็นได น้ำแกงบ่รึ
ถ่วมทางให้ซื้อจักบ่รู้คือกันเออถ่วมทางขี่พาจาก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 
ท่วมทางมา ท่วมมาแต่พู้นพิบูลรักษ์พู้นมาเรื่อยเรื่อย
แม่น
บัดมาบ้านเราพั้นแห้งบ่ค่ะ
นี่มาถ่วมแต่ซื้ออันทางเขามานี่แม่นี่นี่
โอ้ ท่วมทางเข้ามาน้ำน่ะ
เออ จากอันเฮียนนี่ล่ะลงลาดยางมานี่แล่นเขามานั่น
อ๋อ
เขาวิทย์สายยายตุ้ยมานี่ก็แม่นบ่มีน้ำน้ำทาง
อ๋อ ท่วมแต่หม้องหั้น
เออถ่วมแต่
ใช่
ให้เราขี่รถล้างรถให้เลาขี่รถให้ได้ล้าง
ขี่พา ขี่รถล่างรถผู้ว่าเนี่ยเออให้ได้ล่างรถให้มันสะอาดผู้ว่าน่ะ
<chuckles>
<laughs> โอ้ ปู่นี่เนาะ <chuckles>
ให้มันสะอาดจังซี่แล้วแม่ว่าซั่น
โอ้กลยุทธ์เนาะ กลยุทธ์ล้างรถ <chuckles>
เห็นว่าฝันงวดมือสีสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ
ฝันกับผู้ขี่เขาทางไปใส่ผู้ทางขี่โพ
อืม
รถไปฆ่าผู้เลยว่าอันนั่นโกรธนกว่าซั่น
อืม
ก็เลยบ่มาเว้าแก้ความฝันให้เอฟ
อ๋อ ค่ะ
ซี เฮาฟัง
ค่ะ
มัน
เสียดายเนาะ
ท่านที่ว่างท่านยันว่าเรียกหลายตัว
โอ้ค่ะ
ก็เลยโทรไปบอกตาอันย่ายน่ะซื้อ
อ๋อ
<laughs> ก็เรื่องตึกบนล่าง
อืม
นายเด้ บัตรจัง ๆ เพิ่นเอาผู้เดียวนี่เนาะ
ว่าเพราะมันเอาผู้เดียว
<laughs>
<laughs> จะว่างวดนี้เฝ้าแก้น่ะ
บ่
รถมัน
ค่ะ
รถคันนี้มันโศกมันถือน้ำนำตาออกมาที่แรกถือฮอนลอตเตอรี่ฮอนนั่น
บ่
ถึงน้ำสถานีอันลอตเตอรี่ไงเนี่ย
ค่ะ คือรถให้โชคตลอด
เออมันให้โชคตลอดรถคัน
ว่าแต่ปู่ขี่แม่นออกโลดแม่นบ่
เออ ช่วงมันออกศูนย์หาน
ค่ะ
ทะเบียนกหาศูนย์
ค่ะ
ลืมกุญแจไว้ในอันเบาะ
อืม
งัดงัดไปหมายเรียกธนาคารศูนย์หา
เนี่ย คือเพิ่นอยากให้เห็นเดะเนาะ
เอออัน ศูนย์หาอันเรียกอันเอียงก่อเข้าไปเอาเงินเขากดเรียงเบอร์กันเอียงก่อเรียงคิว
ค่ะ ใบคิว
ใบคิว
ค่ะ
เป็นศูนย์หา
ค่ะ
เอาตู้นี่ไปทิม
ค่ะ
ไปเผาแน่นขึ้นมาซื้อเรียกซะก่อนมาคุ้มเอาน้ำเขาเขาบ่ให้ศูนย์หาศูนย์
ค่อยไปเผา อ้าว
บ่ได้สำเงิน
เป็นหยังค่อยบ่ได้เขาเต็ม
เขาบ่ขายให้เออมันเต็ม
อ้าว อ๋อ ค่ะ
มันเป็นในอยู่บ้านแดง
อืม ให้ว่าคันเกี่ยวกับรถคันนี้สิได้อยู่เรื่อย
ในรถคันนี้
แต่ว่าคันไปก็แม่นไปกับปู่ตลอด
ไปกับเพิ่น
อ๋อ
แต่เรียกอันเฮาหายไปน่ะหนึ่งอยู่หันหนึ่งเก้าก็มีแม่นบ่มีบ่หึ
มีไหมเมื่อวานเอามาดูดิ
อ่า
มื้อวาน
เดี๋ยวนะคะ ก็
อืม
เมื่อวานนี้นะคะ ก็จะมี
อืม
มีค่ะ
บ่
มี
หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด
ค่ะ
หนึ่งแปดหนึ่งเก้าอันนี้
อันนี้ของเมื่อวาน
เออหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเออแม่นอันเลขหนึ่งมันก็ติดอยู่รถแล้ว
ของเมื่อวานเลยค่ะพ่อ ใช่
มันอยู่เทิง
ค่ะ
ๆ
เออ
อยู่ข้างเทิงพอดีนะคะ
อยู่ข้างบน <laughs> นักถึง
อืม
<laughs>
<laughs>
คนอันไทยเพิ่นเว้ารู้หยังเฮาฟังรู้หยังบ่
ก็รู้ล่ะก็
ว่า
ก็พอรู้ค่ะ
อยู่ข้างบน
แต่ว่าเพียงแค่ว่าพูดภาษาอีสานไม่เป็นเท่านั้นนะคะพ่อ
เออ บ่พุ่นเพิ่นฟังฟังอยู่ทางพุ่นนะ
อ๋อ
โอ้อยู่ทางพู้นกะ
อ๋อ
เออ
ก็สุดท้ายหนูก็จะสรุปคลิปเป็นภาษาภาคกลาง
บ่
อืม
ให้ค่ะ
อ๋อ
อยู่ทางเทิงนะครับ
อยู่ข้างเทิงนะคะ
แม่นอิหยังน้ออยู่ทางเทิงมันสิว่าเองล่ะ
F เอฟ ซี พิมพ์มาถามข้างเทิงคือข้างไหนครับ
<laughs> เอ๊อ๋อมาที่นี่คือว่ามื้อนี้สิมีแนวทาง
เออ
ลาวให้นำหึ
มื้อนี้ผู้เพิ่น เอฟ ซี เฮาอยาก ขอหวยอันลาว
โอ้อยากได้ลาว
เออก็บอกปู่แล้วจุดธูปให้แล้วกำลังจุดอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้พอเรื่องกำลังซื้อให้
ค่ะ
เออกำลังซื้อให้
กำลังขอให้ ค่ะ
งวดก่อนให้ที่เก้าออกไปแล้วมันบ่อันเฮาไปนะโอ้ออกไปแล้ว
ออกแล้วค่ะ วันที่เราก็ออกลาวไปเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยสิอยู่รถคันนั้นซะบ่รึจั่งใด
ก็ยังว่าอันตัวนี่เฮ็ดจั่งใดมันมันเรียกมันออกคือกันกับบ้านเฮาอยู่บ่
เนาะ ออกคือกันออกเดี๋ยวจันทร์พุธศุกร์มันสิมีสี่โตนำ
บ่ บ่ ก็นั่นเนี่ยก็เอาซุมนั้นไปลงน้ำ
เอาสี่โตไปซื้อนำบ่ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
เออเอาลงไปเพิ่น
เอา
ค่ะ
น้ำ
เนี่ยค่ะ เนี่ยเลขลาว
เรียกเล่าเพราะว่า
เขียนแล้ว
ได้ขี่รถนั่นเนี่ย
อืม ค่ะ
ขี่รถมาใส่
เขียนหัวข้อ
ซาเล้ง
ทีเด็ดลาววันนี้เนาะ
ไม่พ่อ
พ่อเรืองคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตถามนิดนึงเนาะ แต่ก่อนเนี่ยค่ะภูมิ
มีวันที่ด้วยอืม
ภูมิกกโพของเราเนี่ยค่ะ แต่ก่อนน่ะ หนูเคยได้ยิน อ่า คนแก่เล่าให้ฟังอะ ว่าเป็นแต่ก่อนเป็นพื้นที่วัดเก่าใช่ไหมคะ
แม่น
อ๋อ
แม่นอยู่
เอาเล่าประวัติฟังให้เอฟซี
เล่าประวัติให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ฟังคร่าวๆหน่อย
มันก็แต่สมัยโบราณผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่ามันเป็นวัด เก่าวัดแก่โบราณเก่าแต่สมัยไหนบุสมัยขอมสมัยไหน
โอ้แต่สมัยเป็นพันๆปีพู้นติ
แตะกระดูกคนแปดศอก เออ
ค่ะ
มาเฮ็ดหน้าที่แรกมาเอาเมียอยู่นี่เฮ็ดหน้าที่แรกไถหน้าไปไปพ่อไหสีหาหน่วย
ค่ะ
มีแตะลูกแหกับมีดกับดาบแต่เขาถึงนี้เมื่อนั่นล่ะ
ค่ะ
กับกระดูกคนแปดศอก
ค่ะ
ได้ไปก็เอาเขาไปวัดแล้ว
ค่ะ
แต่พระครู่เพิ่นยังอยู่คุณ
ค่ะ บัดนี้กกโพธิ์เรานี่คิดว่าสิจัก ร้อยปีมาแล้วคิดว่า
โอ้ยบ้านหลวงพ่อตั้งมาจักปีแล้วอันนี้เกิดแต่บ้านหลวงพ่อพันมีพุ่นเนาะเขาเจ้าอ่านน่ะ
โอ้พันกว่าปีเนาะค่ะ
จักสิจักจักปีแล้วบ่รู้คือกันบ่มีไผฮู้
อืม พันกว่าปีบ่มีผู้ใดรู้ผู้ใดตั้งแต่มาตั้งบ้านก็อยู่นี่
ผู้เฒ่าอายุเก้าสิบ ร้อยปีก็ว่าเกิดมาก็เห็นเท่านี้โลดไผกัน
อ๋อค่ะ
อืม
เป็นร้อยๆปี
จักมันสิตั้งสมัยไหนอะ
ค่ะ
นี่แต่เพิ่นว่า บ่มีไผฮู้จักว่ามันตั้งสมัยไหนบุญ
สมัยขอมสมัยละโว้
สมัยขอมพุ่นน่ะเพราะว่าคนมีแต่คนขอมเว้าภาษา คือจังเก๊กจังแก้วจังนั่นไปนี่ภาษาหยังบ่รู้เรื่องเพิ่นหรอก
อ๋อ
อืม
แต่ก็สื่อสารกันได้
ค่ะ อ้าวยามเพิ่นมาบอกเลขเฮ็ดจั่งใดซั้น
อืม
เราเว้าบ่รู้
อ๋อเพิ่นก็เว้าเป็นภาษาไทยก็เป็นเออเว้าภาษาเฮานี่ล่ะ
เว้าภาษาไทย อ๋อ แต่ว่าเป็นส่วนใหญ่เพิ่น
อืม
คันเพิ่นมา พวก พวกเพิ่นมาเพิ่นก็สิเว้าเป็นภาษา
เว้าภาษาเพิ่นถ้าอยู่นำแต่เพิ่นเพิ่นก็เว้ากันเพราะเพิ่น
โอ้ เพิ่นเว้าพอเพิ่น
อืม
ก็ม่วนแซวคือบ้านเรานี่
ก็คือบ้านเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
ก็คือเรียกอันศูนย์สามเพิ่นก็ว่าว่าเบิ่งเรื่องมื้อแลงเอิ้นรางวัลที่หนึ่งมันสิออกศูนย์สามบ่เชื่อกูถ้าเบิ่งว่าซั่น
อืม
ก็หั้นตั่ว
มันก็ออกศูนย์สาม
ออกอีหลี
มื้อรุ่นมามื้อเลขสิออกก็ยังว่าโอ้เลขเจ็ดมานอนฟังนี่บ่บ่ได้ฝันนี่
บ่ บ่
นอนอยู่เถียงนาน่ะฟังเว้ากันโจเยเจเออ
ฟังเพิ่นเว้าสดสดเลยน่ะ
สดๆเลย
อ๋อ
ยินจอแจเอ้าผู้ใดเว้ากันว่าในว่าอยู่
บัดนี้มาเว้าจั่งซั้นอีกแล้วไป
ฮะ
อือ ถ้าเบิ่งเด้อมันสิออกรางวัลที่หนึ่ง ทันมีมาเว้าแล้วไป
เอาก็บ่ทันได้เว้าแต่เพิ่นก็ว่าให้ล้างรถคันนี้ให้สะอาดจังซี่
อ๋อ
อ๋อ
อืม
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองไปดูธูปลาวกันดูไหมคะ
ค่ะ
ว่าตอนนี้ได้ธูปเป็นเลขอะไรเนาะ
สุดเอาดิเนาะ
ค่ะ น่าจะเรียบร้อยแล้วค่ะพ่อเรือง
เออไปไปเบิ่งท่านล่มมามันสิอันนั้น
ค่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวขออนุญาต เอฟ ซี เนาะ เดี๋ยวไป
อืม เออ ๆ โอ้
เนี่ยล่มนะ
เดี๋ยวนะคะพ่อเรืองหนูขออัด
เอ้าบู๊ยตรงเลขรถเลย
อุ๊ย
โอ
ห้าศูนย์หกเลยบาทนี้มันจังเนาะ
ย
อืม
เอาๆเราก่อน
ขยายนะคะ
เดี๋ยวขอโทษนะ ขออนุญาต
โอ้ยอย่าไปจับอย่าจับ
แม่อย่าเพิ่งอย่าจับเนี่ยอย่าล้ม
อนุญาตนะปู่
มันสิล่ม
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ ไม่ล้มหรอก
แม่มัน
อันนี้เลขพ่อเรืองขอ
ค่ะ
เลขหวยให้นะคะ เมื่อเช้านี้นะคะ พ่อเรืองขอโชคจากปู่กกโพนะคะ ขอโชคลาวนะคะ เนี่ยค่ะ เลขที่ได้นะคะ มองเป็นห้าศูนย์หกนะคะ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะคะ โอ้โห เราก็เพิ่งพูดนะคะ เราจุดธูปเสร็จแล้วเราก็ไปนั่งคุยกันกับพ่อเรืองนะคะ เล่าเรื่องประวัติความเป็นมาของ เอ่อ ภูมิกกโพของเรานะคะ โอ้โห พอมาดูแล้วขนลุกซู่เลยค่ะ <laughs> นะคะ
โอ้ย แม่น
โอ้ เป็นเลขที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่เลยค่ะ
ค่ะ ตรงกันเป๊ะกับพ่อเรืองเนาะค่ะ ที่เพิ่นอธิบายความฝันที่เพิ่นเล่าความฝันให้ฟังหว่างยานี่เนาะค่ะ เลขตัวแรกก็เป็นเลขห้าค่ะ ตัวที่สองเป็นเลขศูนย์ค่ะ ตัวที่สามเป็นเลขหกค่ะ แต่ปกติก็คือคันเราเบิ่งธูปนี่ธรรมดามันก็ต้องละไล่จากทางล่างขึ้นทางเทิงเนาะค่ะ มันสิเป็นหกศูนย์ห้าเนาะค่ะ คันไล่ลงตั้งแต่ข้างบนลงมาล่างก็เป็นห้าศูนย์หก แต่โดย โดยทั่วไปโดยจริงอะเขาจะให้ไล่แต่ทางใต้ไปเนาะค่ะ เป็นส่วนใหญ่เนาะค่ะ ก็จะเป็นหกศูนย์ห้าค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ เอฟ ซี
พ่อเรืองก็เลือกเอง
หรือว่าปู่เพิ่นสิให้ต่างประเทศมื้อนี้เนาะค่ะลาวเพราะว่าเพิ่นว่า เอฟ ซี ขอเพิ่นมาหลายเพิ่นก็เลยมาขอปู่ให้งวดที่แล้วเพิ่นให้สี่เก้าเนาะค่ะก็ออกข้างบนคือกันค่ะ อันนี้มื้อนี้สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ เพิ่นก็จุดธูปออกมาก็เป็นหกศูนย์ห้าห้าศูนย์หกนะคะอุ้ยคือคักแท้ล่ะพอเรื่อง
จังว่าตัวบ่นึกว่าฝัน
จุดธูปจังไหนมาคักแต่อุ้ยว่ามาหนูขนลุกนะปู่จะมาเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่แท้เลขรถกะ ตัวอะไรนะเมื่อกี้นี่
นะคะ
สามตัวโอ้ยเอาขึ้นสูงๆอีกนะคะ
ค่ะ
เอาขึ้นอีกค่ะ
ค่ะ
โอเค
ที่บ่
ค่ะ เลขรถนะคะ เลขรถพ่อเรืองนะคะ ที่อยู่ในฝันนี่คือ หนึ่งกน <laughs>
<laughs>
หนึ่งกนห้าศูนย์หกเก้านะคะ โอ้โห แล้วก็เลขธูปที่จุดนะคะ เมื่อเช้านี้ที่พ่อเรืองขอโชคเปิดทรัพย์ให้กับเรานะคะ ก็คือ ห้าศูนย์หก ค่ะ โอ้โห ตรงกัน แอดเห็นเลขแล้วแอดก็รู้สึกว่าขนลุกเลยค่ะ <chuckles>
ค่ะ หรือจะเป็นทั้งรัฐบาลไทยก็เป็นไปได้เนาะค่ะ
ใช่
เพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็ตามที่พ่อเรื่องฝันก็ฝันว่าจังสั้นล่ะค่ะ ตามที่พ่อเรื่องอธิบายล่ะค่ะ ปู่พาไปเที่ยวเมื่อคืนค่ะ กลับมาก็ได้มาลุยน้ำน้ำท่วมแล้วก็ได้ล้างรถสะอาดสะอ้านนะคะ
ค่ะ ยก ยกขึ้นฝั่งนี้ ยกขึ้นอีกนิดนึงค่ะพ่อเรือง
อืม หา
ค่ะ อ่า เลขตัวเดิมที่พ่อเรืองได้ให้เป็นแนวทางไว้ค่ะ ก็เราก็ยังเก็บไว้เนาะ แต่ว่าอาจจะเพิ่มเลขในส่วนของที่พ่อเรืองฝันวันนี้เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งตัวค่ะ นะคะ เออ ถ้าเกิดชอบ อะไรนะแม่
ก็จัด
อ่า ชอบก็จัดนะคะขัดก็ผ่านค่ะ
ขัดก็ผ่าน ค่ะ
อันนี้เราเสนอให้เป็นเพียงแนวทางเนาะ
ค่ะเอาบัด
ค่ะ อยากจะให้พ่อเรืองสรุปให้ฟังนิดนึงค่ะ แบบว่าที่ที่
เออ
ที่ความฝันที่ว่าไปตอนที่ไป
ให้ให้เล่าอีกรอบหนึ่ง
จุดธูปขอ ตอนที่ขอธูปเนาะ ตอนที่จุดธูปขอโชคนะคะ พ่อเรืองได้แบบขอปู่แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ครับขอเพิ่นว่าสิขอเลขเล่านะ
ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามี เอฟ ซี มาขอเลขเล่ามันถือสี่เก้าไปแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้มื้อเช้าก็เลยจุดธูปขอให้อีก
ค่ะ
ก็บ่นึกว่าฝันว่ามันสิมาเข้ากันกับเลขรถ เพราะว่าเลขห้าศูนย์หกนั่นมันเคยออกรถคันนี้ออกสามตัวตรงเลย
ค่ะ ค่ะ
จังว่ามาจุด ไปเบิ่งว่างหันจนห่วย <laughs> จักสิว่างไหนบุก็ตรงกันกับเลขเป๊ะรถไหมบ่
เนาะ
ยบ่เคยคิดเคยฝัน
คักเนาะ
อืม
โอ้ย คักคักอีหลีค่ะ
เออ
ฟังเอาเด้อค่ะ เอฟ ซี ฟังฟัง พอเรื่องแล้วเว้าให้ฟังค่ะโอ้โหเป็นนาอัศจรรย์เป็นนานาขนลุกอะค่ะ อีหยังก็เกิดขึ้นได้อีหยังก็เป็นไปได้หมดซุอย่างเนาะค่ะ รัฐบาลไทยก็อย่าทิ่มค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็มาขอต่างประเทศหั่นล่ะ แต่ว่ามันตรงกันกับความฝันที่เพิ่นปู่พาเพิ่นไปเที่ยวเมิดคืนมื้อคืนนี่กลับมาก็ได้มาล้างรถน้ำท่วมอะค่ะ เนาะ เพิ่นก็ว่าอย่าถิ่มเลขไงเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะค่ะ เป็นรัฐบาลไทยเฮาเนี่ยแหมค่ะ เอามื้อนี้ก็สิได้รบกวนลุง ลุงเรื่องเท่านี้เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็สิได้ไปถ้าเฮ็ดธุระส่วนโตอิหยังของเพิ่นเนาะค่ะ